สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ขนมจีนน้ำยาป่าไก่บ้านขนมขนมจีนน้ำยาป่าเนาะค่ะพี่น้อง มา อ้ายเพื่อนมาในชุดพนักงานอ่ามีแม่ๆเคยถามนะคะพี่ๆเคยถามว่าทำงานที่เดียวกันถ้าเสือทำงานจะเป็นสีฟางสีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ขับรถฟอกลิฟต์นะคะ อันนี้มีผักกาดกรอบผักกระเฉดผักกันจองค่ะพี่น้องทั่วอันนี้ข้างล่างนี่มี กระหล่ำปีนะพี่เออแล้วก็ใบนางรักป่ะพี่กินเลย กินแล้วไปเฮ็ด
มามาครับ
<laughs> เอาเลยครับ กินแล้วได้ไปทำงาน
ทำงานต่อ
ชั่วโมงเร่งรีบแต่ละวันเนาะ เป็นไก่บ้านเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่ตีนไก่เนาะค่ะ ใส่มากอันนี้มาเห็นอยู่ผู้เดียว <laughs> อ้ายเพิ่นบ่ค่อยเอาน้ำเนาะค่ะ วันนี้จัดนี่เลยอ่ะราดอีกหน่อยนะพี่เนาะ โอ้ยคนๆเลยค่ะพี่น้อง เป็นไงพี่ วันนี้ใช้เส้นขนมจีนสดนะไม่ได้ต้ม โอ้โห หิวแวะทาง แนวมักเนาะค่ะพี่น้องขนมจีน ฝนมาอีกแล้ว บายมาตกทุกมือเลยเนาะค่ะพี่น้องน้ำคลองอยู่ข้างบ้านนี่ก็ขึ้นสูงล่ะ เครื่องผักสดผักต้มเนาะค่ะ เผ็ดไหมพี่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
กำลังดี
กำลังดี เช็ดหมดเลย <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน เดี๋ยว มดกัดอ่ะ กินไหมเนาะค่ะพี่น้องมดกัด <laughs> โอ้ นั่งถือกล้วยมดค่ะมื้อนี้ <laughs> ไปเอาอันชอกมาขีดกันไว้เนาะค่ะ มันฝนตกชุ่มอะเนาะมดคันเยอะบ้านมันอยู่ในไก่ป่าเนาะค่ะ ผักกันจองเข้ากันเนาะพี่เนาะ ผักกันจองลวกกินกับตับไอ้ ขนมจีนเนาะค่ะ น้ำอยู่ข้างหน้า ไม่แดดแต่ว่าร้อนเนาะพี่เนาะ อ้าว
อ้าว
อืม ผักไหม อืม ผักเยอะๆเข้ากันน่ะขนมจีนเนาะ
ใช่แล้ว
เคี่ยวลงมาหาน้ำก่อน อืม เอาเลยพี่ อืม แซ่บคักหลาย นิ่งพึ่งอันเฮ็ดใส่แบบ ใบผักชีลาวด้วย <laughs> ไอเพิ่นลองครั้งแรกเนาะค่ะ นึกว่าไอเพิ่นจะเหม็นใบผักชีลาวกินได้นำอยู่ เผ็ดเป็นนางรักใช่ไหม เคยชินนะ อืม ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กินอิ่มเดี๋ยวได้ไปสู่งานกันต่อเนาะค่ะ มื้อนี้ขนมจีนน้ำยาป่าไก่บ้าน แซ่บแซ่บบ่แซ่บการันตีเกลี้ยงถาดมินลิน <laughs> ใหญ่เบิดไม่หนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งกับพี่พิเชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ